สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน จนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม แต่ถ้าหากท่านผูกดวงวางลัคนาเราได้ลัคนาสถิตราศีเมษ คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้ ก็จะมีความชัดเจนและแม่นยำมากยิ่งขึ้น ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ได้โคจรอยู่ในภพอริแต่โคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ทำให้วิถีชีวิตของท่าน จะต้องเตรียมพร้อมทั้งแรงกาย แรงใจ ต่อสู้กับเรื่องที่ท้าทายความสามารถของท่าน จะได้อะไรแต่ละอย่างต้องเจอบททดสอบ เจอบททดสอบความสามารถของท่าน ด้วยความที่ดาวของท่านนั้น ได้ตำแหน่งมหาจักร ทำให้ท่านจะรู้จักใช้ไหวพริบ ปฏิภาณ เข้าจัดการกับปัญหาหลายๆเรื่องหลายๆอย่างได้ ค่อนข้างดีด้วย เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้น ต้องลุยต่อสู้ แล้วจะชนะ จะประสบความสำเร็จ แต่ด้วยการที่ดาวอยู่ในมุมอริแบบนี้ เป็นไปได้ระยะนี้ อย่าได้ไปคิดสร้างศัตรู อย่าหาเรื่องใคร ดีไม่ดีระยะนี้บางท่าน อยู่ดีๆก็เจอคนไม่ชอบ หรือไม่ถูกชะตาเข้ามาในชีวิตของท่านได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน ทำใจร่มๆ ใจเย็นๆ แล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากของมีคมด้วย อย่าหักโหมร่างกายมากเกินไป โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานต้องใช้แรงกาย หรือท่านใดชอบออกกำลังกาย ก็ควรวอร์มร่างกายให้ดี เพราะมีเกณฑ์อาจเกิดเหตุทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้ง่าย ดาวพระพฤหัสบดีที่โคจร ได้ตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวพระราหูที่โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชค และในวันที่ เก้า กันยายน ดาวพระเกตุจะโคจรเข้าพบสหัสชะ ทำให้ช่วงนี้ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ จะทำสิ่งใดก็จะได้รับการเกื้อกูล ส่งเสริมที่ดี สามารถก่อร่างสร้างตัวได้ เรียกว่าช่วงนี้ทำอะไรก็มีความสะดวกสบาย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง อธิษฐานขอสิ่งใดจะประสบความสำเร็จ ยิ่งท่านใดเดินทางไปทำบุญ ไปร่วมงานบุญ สร้างบุญสร้างกุศลในช่วงนี้จะเห็นผลทันตา บางท่านก็อาจจะมีเหตุต้องเดินทางบ่อย เดินทางไกล ชีพจรลงเท้าไม่ค่อยอยู่กับที่ อาจได้ไปอยู่ยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แต่ในมุมหนึ่งบางท่านก็รู้สึกอึดอัดใจ ถูกกดดันกับเรื่องบางเรื่องที่บอกใครไม่ได้ เลยชอบเก็บตัว ทำตัวลึกลับ ต้องการใครสักคนหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาที่ดีกับท่าน ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอก ถูกโกง ถูกชักจูงไว้บ้าง หรือถูกหวังผลประโยชน์หวังอะไรบางอย่างจากท่าน ระยะนี้การพูด การเจรจาใดๆต้องคิดก่อนพูด ระวังจะเกิดการเข้าใจผิด โดยเฉพาะกับคนใกล้ชิด พี่น้อง เพื่อนฝูงของท่าน อาจมีเหตุผิดใจกันได้ง่ายๆ รวมถึงในเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆ ต้องดูให้รอบคอบ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนก่อนจะเซ็น ไม่งั้นจะเสียเปรียบภายหลังด้วย ทางด้านการเงิน ในเดือนกันยายนนี้ ดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ ได้โคจรเป็นตำแหน่งราชาโชค ในภพพันธุ ทำให้ท่านจะมีดวง จะได้หลักทรัพย์ ได้รับโอกาสที่ดี ได้รับการเกื้อกูลจากครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง มีหลักมีฐานที่มั่นคง มีบ้าน มีที่ดินคอนโด ที่อยู่อาศัย ยิ่งท่านใดทำกิจการเกี่ยวกับเรื่องของพวกอสังหาริมทรัพย์ บ้านรีสอร์ท คอนโดอพาร์ตเมนต์ ยวดยานพาหนะ รวมไปถึงการขาย หรือการให้เช่า ก็จะทำให้ท่านมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามา ในมุมกลับกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษบางท่าน อาจจะไปทำเรื่องกู้เพื่อซื้อหลักทรัพย์ดังกล่าวด้วย ในวันที่ สิบแปด กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพอริ โดยโคจรไปปะทะจั่วกับดาวประจำตัวของท่าน คือดาวพระอังคาร และดาวสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า หรือวุฒิภาวะอ่อนกว่าท่าน หรือไม่ก็บุตรหลานบริวารมาสร้างปัญหาให้ มีภาระค่าใช้จ่ายไปกับคนอายุน้อยกว่ากับบุตรหลานบริวารของท่าน หากมีปัญหาเกิดขึ้นระยะนี้ ระวังจะยืดเยื้อ ส่วนท่านใดที่มีภาระหนี้สิน อาจจะเครียดนิดนึง ถูกกดดัน ถูกทวงหนี้ ช่วงนี้ท่านเองต้องพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดี อย่าได้ไปหาเรื่องใคร ไม่งั้นจะมีเรื่องเสียหายเสียเงิน ดีไม่ดีเจ็บตัวด้วย ดาวพระราหูที่โคจรร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีนั้น ทำให้ชาวลัคนาราศีเมษจะมีโชค มีลาภจากต่างถิ่นต่างแดน ต่างประเทศ การทำนำเข้าส่งออก โดยมากโชคลาภที่เข้ามาในช่วงนี้มักจะมาจากสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำ มากกว่าโชคจากการเสี่ยง จะลงทุนทำอะไรช่วงนี้เป็นไปได้ คิดวางแผนไว้ก่อนจะดีกว่า ยิ่งหากเป็นการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น อาจารย์ยังไม่แนะนำในช่วงนี้ และในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะโดนค่าปรับต่างๆเกิดขึ้น อาจจะโดนค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านใดที่จะต้องขับรถนะคะ พยายามทำตามกฎจราจรไม่งั้นใบสั่งจะมาถึงบ้านท่าน ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ดาวพระพุธจะโคจรเข้าพบอริ โดยโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดด้วย ตามมาด้วยดาวพระศุกร์คือดาวการเงินของท่าน จะโคจรเข้าพบปุตตะ ทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์นำเงินไปลงทุน หมุนเวียนเกี่ยวกับธุรกิจที่ท่านได้ทำ ระยะนี้ท่านเองต้องระวังในเรื่องคำพูด การสื่อสาร ทำอะไรนึกถึงชื่อเสียงเครดิตของตัวเองด้วย อย่ารับปากใครหากท่านทำไม่ได้ ในเรื่องเอกสารก็ต้องระวังมีปัญหาเกิดขึ้น และตลอดทั้งเดือนนี้ถึงแม้ว่าท่านจะมีรายได้เข้ามาก็ตามนะคะ ก็จะมีรายจ่าย มีภาระรออยู่ ขอให้ท่านบริหารจัดการการเงินให้ดี จะได้ไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ท่านใดที่ต้องหมุนเวียนเงินระวังเงินตึงมือ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีทุนสำรองไว้ด้วยนะคะ ทางด้านการงาน ในเดือนกันยายนนี้ท่านจะมีงานเข้ามาค่อนข้างมาก หลายอย่างรับผิดชอบเยอะ มีงานเข้ามาไม่ขาดด้วย และงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมาพร้อมกับปัญหา ให้ท่านต้องคอยจัดการ ต้องวางแผนให้ดีจะเร่งรีบไม่ได้ เพราะดูแล้วงานที่เข้ามาในช่วงนี้ ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ ในด้านดีคือท่านจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากมิตร ให้การเกื้อกูลท่าน ท่านใดกำลังทำตำแหน่งอาจจะมีข่าวดี หรืออยู่ในช่วงของการสอบเอาตำแหน่งก็จะมีเกณฑ์ได้ด้วย แต่ท่านเองต้องใช้ฝีมือนะคะ ใช้ความรู้ความสามารถของท่านล้วนๆ ในอีกด้านระยะนี้นะคะ หากท่านต้องทำงานร่วมกับใคร ระวังในเรื่องของการพูด การเจรจา การแสดงความเห็นอย่าไปขัดแย้งกับชาวบ้านเขานะคะ คิดก่อนพูด ไม่งั้นจะเกิดศัตรูในวงงานท่านได้ ทางด้านเจ้าของกิจการก็อาจจะมีเรื่องเหนื่อยใจนะคะ กับลูกน้อง บริวารของท่านเข้ามาในช่วงนี้ด้วย แต่ในด้านดีนะคะ ในเดือนนี้งานอะไรที่เคยพลาดโอกาสไป แล้วเป็นงานที่ดีนะคะ จะกลับมาให้ท่านคว้าโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะ และงานเนี้ยที่เข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่าน ทางด้านความรักคนโสด อาจได้พบเจอคนถูกใจจากการเดินทาง อาจเป็นคนละแวกเดียวกัน พื้นเพเดียวกัน ในอีกด้านค่ะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นพ่อสื่อแม่ชัก หรือจัดหามาให้ก็ได้ ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้วนะคะ คู่ครองของท่านเกื้อกูลท่านดีนะ จะมีปัญหาก็ตัวท่านเองมากกว่าที่ไปสร้างเรื่องนะ และอาจจะมี ภาระค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบุตรหลานบริวารของท่านในช่วงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องบริหารจัดการการเงินในครอบครัวให้ดีก็แล้วกัน และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงนะคะ ตามวันที่ท่านเกิดและอายุของท่านสามารถใช้ได้ตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้อง ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน และหากท่านใดที่ต้องการมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัว ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณเลยนะ ทุกกำลังใจ ทุกการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เติมเต็มกำลังใจดีๆกันเสมอมาด้วยนะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ